เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ สวยๆถูกๆ เป็น Toyota Altis ครับรถปี 2008 เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างโอเคครับ เอาไปขี่ใช้งาน เดินทางไกลกันแดดกันฝนขี่เที่ยวสงกรานต์ได้สบาย แอร์เย็นฉ่ำๆ ใช้ 2 ระบบครับ น้ำมันและแก๊ส NGV สียังสวยครับอาจมีริ้วรอยบ้างบางจุดตามอายุการใช้งาน แต่โดยรวมแล้วยังโอเค ราคาถูกๆนะครับ 49,000 บาท เอาไปขี่ใช้กันได้เลย 49,000 บาท เล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับ ราคานี้คุ้มๆ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยๆเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองพิกัดดูรถอยู่บางบัวทองครับ ไทรน้อยนนทบุรี เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย จะนัดดูรถนัดทดลองขับ หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของได้ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ